สำหรับน้องๆนะคะที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเรียนสาขาอะไรนะคะ วันนี้นะคะพี่อี้มีรายงานจาก World Economic Forum ที่ชื่อว่า Future of Jobs นะคะ มาดูกันว่าเทรนด์การทำงานในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อเราจะเอารายละเอียดนี้นะคะ ไปเป็นหนึ่งในส่วนของการตัดสินใจว่าตัวเองจะเรียนสาขาอะไรนะคะ ซึ่งการทำรายงานนี้นะคะ เขาไปถามถึงบริษัทหลากหลายประเทศ แล้วก็หลากหลายบริษัทมากๆเลยนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนและเขาจะลงทุนด้านไหนบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเทคโนโลยีนะคะ แน่นอนว่าเทรนด์นี้ก็คือมาแรงมากๆเลยนะคะ มากกว่า 75%ของบริษัทบอกว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือว่า Cloud Computing หรือว่า Data Analysis เนี่ยมาใช้กับบริษัทภายในปี 2027 นะคะ ซึ่งถ้าสมมติน้องๆ คนไหนนะคะที่เรียนสายวิทย์อยู่นะคะ แล้วก็ชอบเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ สามารถเอาสาขาดังต่อไปนี้ไปในอ้อมอกอ้อมใจได้ค่ะ สาขาแรกนะคะก็คือวิชา Computer Science นะคะ สาขาที่ 2 ก็คือสาขา Data Analytics นะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 ก็คือสาขา Artificial Intelligence ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แน่นอนว่า global warming แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางอากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่และสำคัญมากๆของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆ บริษัทนะคะก็จะมีการลงทุนด้านนี้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสาขาที่น่าสนใจสำหรับเทรนด์นี้นะคะ ก็จะเป็น environmental science นะคะ แล้วก็มีสาขา energy engineering ค่ะ แล้วก็สาขา environmental management นะคะ ต่อมานะคะ แพลตฟอร์มการศึกษาก็เป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆ ในอนาคตเหมือนกันนะคะ มากกว่า 81%ของบริษัทนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยจะลงทุนด้านแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของบริษัทค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นภายในปี 2027 นะคะ เทรนด์นี้นะคะมีพื้นที่สำหรับเด็กสายศิลป์ด้วยนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น educational technology นะคะ อันที่2เนี่ยจะเป็น digital marketing ค่ะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็จะเป็นสาขา multimedia design นะคะ 3 สาขานี้ก็สามารถเอาไปในอ้อมอกอ้อมใจได้สำหรับเทรนด์นี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเทรนด์ของสุขภาพค่ะ ซึ่งสุขภาพนะคะก็คือมีคนใส่ใจเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์นี้เนี่ยมาแรงแน่นอนนะคะ แต่ว่าสาขาอะไรบ้างนะคะ นอกจากแพทย์ที่จะมีความน่าสนใจในสายนี้นะคะ อันที่1นะคะก็จะเป็น medical technology นะคะ ก็คือเทคโนโลยีการแพทย์นะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ หรือว่า biotechnology นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น healthcare administration นะคะ หรือว่าการบริหารสุขภาพค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การเลือกสาขานะคะ ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ยควรจะเอาเทรนด์ควรจะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบมาผสมผสานกันนะคะ แล้วก็ดูโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็เลือกสาขาตามนั้นเลยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย